สวัสดีชาวโฮไลท์ไทยทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผม DEN TO VANTE อีกแล้วซึ่งวันนี้ก็ก็ก็อยู่กับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Holoware กันซึ่งก็ Holoware ก็จะเป็นเกมที่แบบว่าแบบเป็นลิขสิทธิ์ของ Hololive หรือเปล่าไม่ใช่ไม่รู้แหละนะครับผมก็กูเป็นเกมเมอร์ภาษาแล้วโอเคและสำหรับใครที่ดูผมใน TikTok นะผมก็สามารถไปดูแบบเต็มได้ใน YouTube ได้เลยนะผมก็ไม่รอช้าผมเล่นกันเลยนะครับผม ซึ่งเอาจริงว่าผมก็แอบเล่นมาแล้วแหละนะผมก็เลยดูเซียนไปหน่อยนะผมไอ้ ปากกูนี่ได้จริงๆไงเนี่ยดูเซียโอเคกดอย่างนี้ไม่เป็นไงเป็นอือหือเป็นไงแค่นี้ก็ผ่านแล้วเนอะ เป็นไงหัวใจไม่ลดเลยเห็นไหม นะเกมนี้ต้องใช้ไหวพริบด้วยนี่นี่กดอย่างนี้แค่นี้ก็แค่นี้เกมอย่างนี้โอ้โหนะ มันต้องใช้ไหวพริบต้องก็ต้องใช้ความรู้รอบตัวด้วยนะผม นี่ไงโอ้โหโคโอ้คิดถึงมากเลยคนนี้นะเนี่ยแค่ตัดอย่างนี้ก็พอแล้วนะเนี่ย นี่นี่นี่ ไม่ เออแค่นั้นแหละ นะ โอเคเรากดเมาส์ใช่ไหมนี่อ๋อใช้แค่ใส่หูแค่นี้โอเคใส่เข้าไป ก็แค่เนี้ยเนี่ยก็ก็แค่เนี้ยเออง่ายง่าย นี่อะไรนะยังไม่อ๋อ อ๋อ พลาด มาพลาดตอนนี้ <laughs> เออซึ่งก็ตัวเกมก็มีเครดิตนะผมก็ซึ่งเราก็สามารถเก็บตังตังที่เราได้มาที่เราเล่นนี่แหละนะผมมันสามารถซื้อไอ้พวกนี้ได้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรโอเคก็ โอเคก็เราก็มาดูวิธีการโหลดกันเลยนะผมก็ผมจะให้ดูภาษาก่อนนะนี่ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่อ่านไม่ออกจริงๆเลยอังกฤษแล้วกันนะอังกฤษบทเดิมไม่อ่านได้นะผมเราก็จะไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะผมโอเคผมก็เขียนไปว่า Holoware เลยนะผมแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะแล้วผมก็จะให้ทุกผู้ชมนะผมกดเข้าเว็บนี้ผมก็คือว่า is Holoware ผมเข้าไปเลยนะผม โอเคซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ผมก็เราเลื่อนไปข้างล่างก็หาคำว่าดาวน์โหลดนะผมจริงๆผมก็ดาวน์โหลดแล้วแหละนะผมก็ให้เรากดที่ตรงไฟล์นี้เลยนะผมข้างล่างซ้ายมือนะผม แต่ละคนอาจจะเป็นข้างบนขวามือเนาะก็พอมาอยู่หน้าอย่างนี้ผมก็บอกเลยว่าวิธีดาวน์โหลดผมเป็นเป็นก็คือแบบดาวน์โหลดแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากครับผมสไตล์ผมเองนะผมให้เรานะผมกดไปที่ตรงนี้เลยแล้วก็เลือกว่าทั้งหมดนะผมแล้วก็นี่ผมแต่ตั้งไฟล์เลยครับผมเนี่ยผม เลือกออกมาแล้วก็ไว้อย่างนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็รอไปนะครับ นี่เคยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคก็ให้เรานะผมกดตรงที่คำนี้เลยนะครับผมโอเค ก็ไป ไปสิวะ เดี๋ยวรออีกนะผม โอเคเนี่ยว่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ถ้าเรากดเข้าคำนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลย นะครับผม กดสิเฮ้ย โอเค open เลยอ่าแล้วก็จะให้เรากดคำว่า Holoware นะผมมา เรากดคำนี้เลยผมไม่ต้องยุ่งยากนะผมจริงๆเราก็สามารถเลื่อนออกมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะผมไว้ตรงที่เราจะติดตั้งก็ได้นะผมนี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะผมแค่นี้นะผมก็ซึ่งก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่สำหรับใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ที่สำคัญนะอย่าลืมกด พูดเร็วเลยนะ ที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ที่สำคัญนะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยเพื่อพลาดคลิปหน้าอ่ะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ต่อให้คลิปผมมีขายของก็จริงครับ แต่ทำไมผมถึงไม่ลงโฆษณาล่ะ นั่นนะสิ ใช่ไหมอ่ะ นะครับผมยังไงก็ไม่ลงโฆษณาอยู่แล้ว ก็คือว่าสบู่ดีวันนะครับผมผมขายในเพจถูกไหมเออ สำหรับใครที่หน้าเป็นสิวหน้าเป็นฝ้านะครับผมก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับผมมาสั่งซื้อได้เลยในเพจเท่านั้นนะผมใน TikTok จะไม่ลงโฆษณานะครับผมใช่ครับผมสบู่ดีวันแล้วก็เออ ลืมแล้วอ่ะ สนับสนุนโดยสบู่ดีวันผลิตจากสมุนไพรเป็นธรรมชาติได้
อือฮึ มีอะไรบ้าง
แก่ใบบัวบกใบฟอสา วินฮาเซ วิตามิน บี สาม วิตามิน อี และคอลลาเจนกูต้าเป็นสมุนไพรที่ช่วยดูแลผิวหน้าลดสีฝ้า
และ
หน้าขาวใสเป็นธรรมชาติ โอ้โห สุดยอดไปเลยน้องบ่าว นี่เก่งนะเนี่ยน้องบ่าวคนนี้ แต่ทำไมเสียงมันดูแปลกๆวะ